สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ เอาคลิปนี้กามาพบมาเจอกับเซียนส่องอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณพ่อคุณแม่ เห็นหน้าเซียนส่องปุ๊บนะคะก็ต้องมีแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่ปรับทันทีเนาะ คลิปนี้นะคะเป็นในส่วนทีดีทีเด็ดนะคะ แนวทางของพ่อศรีสะเกษค่ะคุณพ่อคุณแม่ เน้นตัวไหนมาตัวนั้น เน้นตัวไหนออกตัวนั้นนะคะ เข้าโตเน้นมาแล้ว เข้ามาแล้ว4งวดติดนะคะ บาทที่หนีมือนี้นะคะพ่อมีชุดเน้นชุดฟันธงมาให้เพราะว่าอีหยังติบอกให้เลขมาแล้วรอบนึงนะคะนำเสนอไปแล้วคลิปนึงบาทที่นี้มาฝันเกี่ยวคุณบอกคุณแม่ ได้เลขมานะคะ2คู่2หางเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวจังใดเซียนส่องจะเว้าสู่ฟังในคลิปนี้ละก่อนที่เฮาสิเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขเนาะคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนเข้ามาแล้วนะคะเซียนส่องกะขอฝากทุกท่านทุกคนนะคะ ฝากซอยกันกดถูกใจนะคะ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ค่ะไผสะดวกคอมเมนต์กับฝากคอมเมนต์มาให้กำลังใจซึ่งกันและกันนำแน่นะคะ คอมเมนต์มาแน่ว่าชอบบ่ถูกใจบ่นะคะ หรือว่าจะขอบคุณพ่อศรีสะเกษก็ได้เนาะหรือว่าแสดงความเห็นมาก็ได้ว่าตัวเลขของพ่อศรีสะเกษในงวดนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่รู้สึกว่าจังใดชื่นชอบบอเป็นตามาบอนะคะ ฝากคอมเมนต์มาบอกเซียนส่องหน่อยก็แล้วกันนะคะมื้อนี้มาพ้อกับเซียนส่องเป็นคลิปที่2แล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ฝากไว้นำแน่คลิปก่อนหน้านี้กับที่เด็ดนะคะนำเสนอให้ดูแล้วนะคะสำหรับแนวทาง4หางล่างอย่างเดียวนะคะ คุณพ่อคุณแม่หลายท่านหลายคนอยากได้นะคะเซียนส่องถามในคลิปเมื่อวานนี้เนาะคอมเมนต์เยอะมากๆว่าอยากได้เอามาเลยนะคะสิพิจารณาเองว่าสั่นบาทที่นี่เมื่อเช้านี้หนูลงไปแล้วนะคะ4คู่4หางล่างอย่างเดียวคุณพ่อคุณแม่ ฝากเข้าไปเบิ่งแล้วก็ไปคอมเมนต์บอกเซียนส่องแน่ว่าเป็นตามาบ่คู่ใดเป็นตะคือสันนี้ถ้าตรงอกตรงใจกันสิได้อัดหนักๆในงวดนี้สะดอกว่า <laughs> จะเป็นยังดอก คลิปนี้นะคะเป็นในส่วนของพ่อศรีสะเกษเนาะเว้าถึงพ่อศรีสะเกษนะคะก็ตามซื้อแนวทางเลยก็คือเลขวิ่งนะคะพอเอาแนวทางมาแบ่งปัน FC แฟนช่องบุญนำโชคนี่ที่แรกก็คือเป็นในส่วนเลขวิ่งนะคะ เอามาให้เฮาเนาะ กะ สถิตินะคะบอกถึงสถิติที่แรกที่มานำเสนอเนี่ย เคยเข้าติดต่อกัน9งวดติดค่ะคุณพ่อคุณแม่เข้ามา9งวดติดแล้วก็มีพลาดไป2งวดเนาะของปี67นะคะแล้วก็กลับมาเดินนะคะปรากฏว่าหลังจากที่กลับมาเดินนะคะ เข้าโตเน้นมาตลอดเด้อคุณพ่อคุณแม่อยากให้ FC ฟังเซียนส่องเว้าแน่เพราะว่าหนูไปเบิ่งย้อนหลังมาแล้ว ส่วนใหญ่นะคะบ่แม่นส่วนใหญ่ดอก4งวดติดที่ผ่านมานะคะเริ่มตั้งแต่งวดวันที่16ธันวาคม67 16ธันวา2มกรานะคะ17มกราแล้วก็1กุมภาที่ผ่านมานะคะ เข้าโตที่พ่อเน้นนะคะเลขวิ่งโตเด่นเข้าโตนั่นพร้อมนะคะแล้วที่สำคัญ4งวดที่ผ่านมาเข้าตัวเน้นยังไม่พอมาบนทั้ง4งวดเด้อคุณพ่อคุณแม่คะหนูไปย้อนเบิ่งมาให้แล้วเป็นสถิติเอามาเว้าสู่ FC ฟังนะคะเพื่อจะได้จับทางถือในงวดที่จะถึงนี้ให้ดูให้เป็นนะคะสังเกตตัวเน้นละกะที่ผ่านมามันมาบนค่ะคุณพ่อคุณแม่เป็นตะคือมาบนอีกบอในงวดนี้เนาะกะลองพิจารณาเบิ่งนะคะพ่อศรีสะเกษปล่อยมาที่แรกค่ะทวนกันก่อนแล้วกันเนาะ นี่เลยนะคะฟันมาให้ตั้งแต่ตองวดเลยนะคะบอกว่าเลขรัฐบาลไทย16กุมภาพันธ์2568เด่นไปที่3รอง2นะคะ เป็นตามาบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าเป็นตามาบนอีกบอโตเน้น3นี่หรือจังใดนะคะแต่ก็เคยมีบางงวดนะคะมาทั้ง2ตัวนะคะแต่บ่ได้จับคู่มานำกันเด้อคุณพ่อคุณแม่ ตัวเน้นมาบนตัวล่องมาล่างเอียงสินะคะคือสถิติของพ่อคือมันจะไม่จับคู่มาด้วยกันนะคะสำหรับเลขวิ่งเนาะ FC ก็ลองพิจารณาเบิ่งว่า3เนี่ยมันสิเป็นคือเก่าบ่สิไปเพราะว่าพ่อเน้น3มามันสิขึ้นบนบ่ในงวดนี้ก็ลองเบิ่งนะคะแล้ว2นี่เป็นตามาบ่ถ้ามานี่ถ้า3ขึ้นบน2มันต้องลงล่างนะคะเพราะว่าสถิติยังไม่เคยจับคู่มาด้วยกันเนาะเอาบาทที่นี้มือนี้นะคะเป็นการทวนให้คุณพ่อคุณแม่ฟังแล้วกะมีตัวเลขจับคู่นะคะมาให้นำนะคะปกติ พ่อเพิ่นสิจับว่าสมมุติ3นี่สิมากับ3หยังนะคะสิจับมาประมาณ3คู่นะคะแล้วกะตัวรองนี่เป็นตะจับคู่มากันหยังกะให้มาอีก3คู่แต่ว่างวดนี้ค่ะ16กุมภานะคะพ่อให้มา2หางนะคะถ้า3สิมา3นี่ว่าซั่นถ้า2สิมา2นี่นะคะก็แสดงว่า ฟันเลขวิ่งนะ เอาเลขวิ่งไปจับคู่มาให้แค่โตละหางเท่านั้นนะคะก็เลยได้เลขจับคู่มาแค่2หางพ่อบอกว่าเป็นเลขฝันใด พ่อฝันใดแล้วมันมาเข้ากับเลขวิ่งสูตรคำนวณพอดีนะคะส่วนใหญ่พ่อจะบ่ฝัน งวดนี้บังเอิญนะคะฝันได้ก็เลยเอามาให้ FC ลองพิจารณาดูนะคะ ให้เลขจับคู่มา2หางแขนๆนะคะ งามอยู่ดีคุณพ่อคุณแม่ <laughs> เส้นซองวาเลขจับคู่นี่โอ้ มีตัวหนึ่งที่ไปตรงกับเลขล่างนะคะเลขล่าง4หางที่เส้นซองนำเสนอไปเมื่อกี้นะคะมีมาตรงกันเนาะ นี่ค่ะ เบิ่งไปพร้อมๆกันเลย พ่อให้เลขจับคู่มาแค่2หางซ้ำนี่นะคะบอกว่าถ้า3สิมานะคะสิมากับ 4 3ว่าสั่นสิเป็นเลข 4 3ทันทีบัดที่นี่2นะคะให้จับคู่มากับเลข8คุณพ่อคุณแม่ก็เลยกลายเป็นว่า ฟันธงโค้งสุดท้ายนะคะของพ่อศรีสะเกษนะคะให้เลขจับคู่มา2หางก็คือเลข 4 3และก็28ค่ะ FC ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะอันนี้ก็คือเป็นในส่วนความเห็นส่วนโตนะคะของพ่อศรีสะเกษเองนะคะแต่ที่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากให้ FC จับตามองในส่วนเลขวิ่งนะคะมันค่อนข้างแม่นค่อนข้างที่จะเปอร์เซ็นต์สิมาหลายกว่านะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่บ่มักโตที่พ่อศรีสะเกษจับคู่ให้กะลองพิจารณาเบิงนะคะ3เป็นตะมากับหยังเนาะ2เป็นตะมากับหยังก็ลองไปหาโตจับเบิงค่ะ ตามนี้เลยนะคะมาทวนมาฟันธงกันอีกรอบนึงสำหรับพ่อศรีสะเกษค่ะ เน้นตัวไหนมาตัวนั้นนะคะย้ำอีกเทื่อนึงนะคะ4งวดติดที่ผ่านมาเข่าโตเน้นทั้ง4งวดนะคะแล้วก็4งวดที่ผ่านมามาบนทั้ง4งวดเลยนะคะ อันนี้คือสถิติเดิมที่เก็บมาฝาก FC นะคะ แคปหน้าจอเนาะ โอเคค่ะชัดเจนนะคะคลิปนี้ที่ดีที่เด็ดคลิปที่2คลิปถัดไปนะคะไปเจอกันสำหรับแนวทางของเซียนวาริชภูมินะคะน่าจับตามองมากๆในส่วนหลักหน่วยนะคะหลักหน่วยนี่เขาติดต่อกันมาโอ้ยหลายต่อหลายงวดนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่มีเลขวิ่งเด็ดๆนะคะลองเอามาจับประกบใส่หลักหน่วยของเซียนวาริชเบิงนี่ลองเบิงนะคะพ่อศรีสะเกษกับแม่นมันบอลองเอาเลขวิ่งไปจับใส่หลักหน่วยของเซียนวาริชเบิงนะคะอาจจะถูกเป็นเลขจับคู่ก็เป็นได้นะคะฝากติดตามคลิปถัดไปเนาะแล้วก็มื้อนี้มีอีหยังอีกโอ้ยมีหลายแนวทางนี่คุณพ่อคุณแม่นะคะเซียนซองได้มาหลายแนวทาง ยังบ่ทันได้นำเสนอให้ FC โอ้ ยังบ่ทันได้ชุดบนของปูสุ่มเงียบอยู่เดี๋ยวสิทักลองไปถามเบิ่งว่าปูสิว่างบ่ในงวดมื้อนี้เนาะในวันนี้นะคะถ้าปูว่างเดี๋ยวเฮาไป ฟังบทสัมภาษณ์นำกันได้แต่ชุดลางมาลืมข้าวนะคะมื้อนี้วันที่13แล้วเหลือเวลาอีก3มื้อก็จะฮอดเลขออกแล้วโอ้ยยังบ่ได้ชุดบนอยู่อ้าวเดี๋ยวสิพาโทรสัมภาษณ์ปูนะคะแล้วก็เซียนซองมีเลขจาก FC ท่านหนึ่งนะคะเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามค่ะคุณพ่อคุณแม่เพิ่นให้บอกว่าเป็นเลขลับเฉพาะว่าสั่น เป็นเลขหลุดลับเฉพาะมานะคะเป็น3ตัวหางเดียวค่ะคุณพ่อคุณแม่อยากได้บ่ถ้าอยากได้เซียนซองจะเอามานำเสนอให้เบิ่งนะคะเพิ่นให้เลข3ตัวมาเม็ดเดียวเลยนะคะบอกว่าเป็นเลขลับเฉพาะว่าสั่น จังใดใครสนใจกะอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเซียนซองนำแน่นะคะสิได้เอามานำเสนอให้เบิ่งเนาะถ้าบ่มีใครสนใจก็สิจอบเอาจอบเบิ่งอยู่ผู้เดียวซะดิ อ่ะก่อนที่จะปิดคลิปนะคะ ก็ขอฝากไว้อีกสักหนึ่งหน่อยนะคะ แนวทางตัวเลขดีๆก็นำเสนอให้เบิ่งแล้วนะคะ บัตรที่นี่กะอยากนะคะนำเสนอนะคะครีมดีๆค่ะ คุณพ่อคุณแม่สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังมองหาครีมเนาะผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องฝ้าบอกกะบอกจุดด่างดำบอกผิวหน้ามองคล้ำนะคะหน้าแห้งหน้าเหี่ยวนะคะ อยากได้ครีมดีๆนะคะ ไปซอยให้เจ้าของผู้จบผู้งามขึ้น ดูดีขึ้นนะคะ รักษาฝ้ากระนะคะเฮ็ดให้หน้าขาวกะ ติดต่อมาหาเซียนส่องได้นะคะ พร้อมส่งเลยนะคะทาแค่ก่อนนอนอย่างเดียวนะคะสำหรับครีมสีเขียวนะคะทาแค่ก่อนนอนนะคะ ใช้ติดต่อกันอย่างน้อย 2-4 กระปุกขึ้นไปนะคะ บอกเลยว่าจะเห็นผลลัพธ์แน่นอนนะคะหน้าขาวใสขึ้นแน่นอนฝ้ากระเบิ่งจางลง อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าจะได้ลองนะคะ ผู้ใดเพิ่นเอาไปลองเพิ่นงามเบิดแล้วคุณพ่อคุณแม่ เพราะฉะนั้นฟ้าวเอาไปใส่นะคะสิได้งามสิได้สวยไปนำกันสะดอกเฮ้อ0940292674 ค่ะ เป็นเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามกับเซียนส่องได้เลยนะคะหนูดูแลเองเบิดทุกอย่าง เป็นทั้งคนรับโทรศัพท์แพ็คเองส่งเองนะคะ ดูแลให้ทุกขั้นตอนนะคะ ใครมีปัญหาอะไรสนใจอะไรนะคะสงสัยอีหยังกะติดต่อมาสอบถามหนูได้เลยนะคะ แอดไลน์มากะแฮงดีเนาะสะดวกกว่านะคะ แต่ถ้าบ่มีไลน์อีหลีกะโทรมาเซียนส่องกะสะดวกรับคือเก่าค่ะ คุณพ่อคุณแม่ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะชัดเจนแล้วนะคะ หนูจะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะสิได้ฟาวลงคลิปแล้วก็เฮ็ดคลิปหน้าให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งอีกเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ